สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ กำลังเดินทางอยู่ในเส้นทาง 226 ขาเข้า เมืองศรีสะเกษนะครับ ช่วงสะพานขาวนะครับ เป็นเส้นทาง จะมาแนะนำเส้นทางนะครับ ระหว่างนี่แหละครับช่วงสะพานขาวแล้วก็หน้าศาลากลาง ไปมจรหรือว่า วิทยาลัยสงฆ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หากใคร อยากไปทำบุญหรือว่าเห็นเส้นทางนะครับ หรือว่าไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยมานะครับ ก็มาแนะนำกันวันนี้นะครับ แนะนำเส้นทางหลายท่านก็คงอาจจะรู้นะครับ แต่ว่า เป็นเส้นทางใหม่ของผมที่ไม่ค่อยได้ผ่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เส้นทางเส้นนี้นะครับ นี่คือสะพานขาวนะครับ ขวามือเป็นสะพานดำ ซ้ายมือเราก็เป็นสวนสาธารณะหรือว่าลานออดหลอดนะครับ มีที่พักผ่อนมีที่ออกกำลังกายนะครับ เราติดไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นทางลัดเลาะไปก็ได้ แต่ว่าผมจะมาบอกเส้นหลักนะครับ วันนี้ ไม่เชิงบอกนะ เป็นการแนะนำนะครับ ในเส้นทางเส้นนี้แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศในเมืองศรีสะเกษด้วยนะครับ ขวามือเราไป โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ เข้าเมืองนะครับ ตรงไปก็ไปอุบลได้ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏได้นะครับ ถ้าตรงไปจากตรงนี้นะครับ บรรยากาศของ นี่ต้นโพใหญ่ ซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าก็มีอีกต้นนะครับ หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ ซ้ายมือเราคือศาลากลางจังหวัดเอาเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ถ้าใคร นึกภาพไม่ออกนะก็นึกภาพตามกันนะครับสำหรับ การเดินทางไปมจรหรือว่าวิทยาลัยสงฆ์ในเส้นทางของจากเมืองศรีสะเกษนะครับ เริ่มต้นจากหน้าศาลากลางเลยนะครับ นี่คือศาลหลักเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือเรานะครับ แยกนี้นะครับ มีไปรษณีย์นะครับ ส่งจดหมายตรงนี้แหละครับ ถนนเทพานะครับ เส้นนี้เรียกถนนเทพา ดูเมืองของศรีสะเกษไปด้วยนะครับ ก็มีทางลัดเลาะแล้วแต่ว่าผมจะมาให้ดูเส้นหลักนะครับสำหรับ การเดินทางในวันนี้นะครับ ไปทางกรมประมงนะครับ ถ้าเกิดว่า เส้นหลังศาลากลางนะตรงสี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ จังหวะที่ไม่มีไฟแดงเยอะนะครับ เส้นนี้ก็ติดไฟแดงบ่อยหน่อยนะครับ ถนนเทพา ธกส.ศรีสะเกษก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ข้างหน้าเราขวามือแยกนี้นะครับ ถ้าขวามือเราก็จะไป วงเวียนแม่ศีสะนะครับ ตรงนี้นะครับ มาผ่านแยกนี้นะครับ ขวามือเรานะธกสนะครับ หลายท่านก็คงจะคุ้นเคยนะครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเราเป็นถ้าเลี้ยวขวาแล้วก็ไปถนนเป็นถนนขุขันธ์นะครับ เส้นนี้ไปตลาดเทศบาลนะครับ จะมีขุดท่อหน่อยนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ ซ้ายมือนะครับ สังเกตง่ายๆก็ถ้าเราจะเลี้ยวไปมจรหรือว่าวิทยาลัยสงฆ์ก็ตรงแยกตรงนี้นะครับ แยก สถานีตำรวจ เมืองศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ แยกข้างหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปก็ไปราชภัฏได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือเราก็ไปกันทรลักษ์นะครับ ได้ อันนี้เป็นเรียกถนนวิจิตรนครนะครับ ตรงนี้ จากเทพาเรามาวิจิตรนครก็จะผ่านแยกเล็กๆตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศของการเดินทาง แนะนำเส้นทางนะครับใครไม่ค่อยได้ผ่านมาตรงนี้เราก็จะไป ท่าเรือนะครับหอมกระเทียมแหล่งค้าปลีกค้าส่งตรงนี้แหละครับ มีโกดังที่เก็บสต็อกไว้ค้าปลีกค้าส่งนะครับพ่อค้าทางไกลก็ มารับของที่นี่นะครับ แหล่งเศรษฐกิจอีกที่หนึ่งของ เมืองศรีสะเกษนะครับเป็นของขึ้นชื่อนะครับนี่ครับฤดูหอมกระเทียมก็ช่วงนี้แหละครับ ปลายธันวามกรากุมภามีนานะครับเต็มที่เลยนะครับหอมกระเทียมนะครับ โอ้ต้นยางใหญ่เท่านี้ ใหญ่มากเลยนะซ้ายมือเรา ครับ โกดังข้างๆเราซ้ายมือเราขวามือเราก็มีแต่พวก เป็น โกดังของการค้า ส่งค้าปลีกนะครับของ หอมกระเทียมศรีสะเกษนะครับนี่นะครับ ช่วงนี้เป็นก็อาจจะเงียบหน่อยเพราะช่วงเย็นนะครับเป็นช่วงคึกคักก็ช่วงเช้า พ่อค้าทางไกลมา รับของไปขายนะครับ ข้ามคลองนะครับหรือว่า น่าจะเป็นห้วยสำราญนะตรงนี้นะครับ นี่ครับห้วย บรรยากาศนะครับ ช่วง เย็นๆนะครับ4 โมงเย็นนะครับตอนนี้นะครับข้างหน้าเราก็เป็นท่าเรือนะครับ ตรงหอมกระเทียมเก่านะครับตอนนี้ก็ย้ายไป ฝั่งขวามือเรานะครับเลี้ยวซ้ายไปก็เจอนี่คือที่เก่า ตลาดหอมกระเทียมนะครับที่ ใครอยากซื้อของฝากตรงนี้แหละครับนี่ แหล่งค้าปลีกค้าส่ง ถ้าเป็นที่ใหม่ก็ซ้ายมือยามเช้าๆก็จะมีรถหอมกระเทียมเข้ามาเทียบ ให้กับพ่อค้าแม่ขายได้เลือกซื้อกันนะครับนี่ใครที่ซื้อไปขายก็ตรงนี้แหละครับนี่ ซ้ายมือเรานะครับไปราศีได้นะครับตรงนี้ นะครับตรงไปก็เป็นยางชุมน้อยอำเภอเคืองในนะครับ ตรงนี้แหละครับเราจะไปมจร.หรือว่าวิทยาลัยสงฆ์นะครับวันนี้จุดหมายของเรานะครับในการเดินทางในวันนี้นะครับ เราก็จะตรงไปนะครับ เส้นยางชุมน้อยเคืองในนะครับซ้ายมือเราเมื่อกี้เนี่ยออกพระธาตุเรืองรองได้ออกเส้นบ้านภูซอดนะครับ ยางชุมน้อยจากตรงนี้ไปก็20 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเส้นนี้นะครับก็มารีวิวเส้นทางให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เห็นป้ายนะครับ ยางชุมน้อยเคืองในเลี้ยวขวาเลยแล้วก็ไปกันทลมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับจะเห็นป้ายแล้วครับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ สงฆ์นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ ใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เป็นป้ายใหญ่เป็นแยกใหญ่สามแยกใหญ่นะครับ เส้นไปยางชุมน้อยเคืองในแล้วครับนี่ ยางชุมน้อย19กิโลนะครับเส้นนี้แล้วก็กันทารม31กิโลเคืองใน43กิโลนะครับ ในเส้นทางของมจร.นะครับวันนี้ ก็สวยไปอีกแบบเส้นนี้นะครับผมไม่ค่อยได้มานะครับ แต่ดูวิวแล้วโอ้เป็นถนนเรียบดีนะครับทางลาดยางอย่างสวยเลยนะครับ การจราจรก็โล่งๆดีนะครับช่วงเย็นๆ เช้าก็จะน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับช่วงเช้านะครับ ก็มีป้ายบอกเป็นช่วงๆนะครับเนี่ยยางชุมน้อยเคืองในนะครับ ซ้ายมือเราเป็นป่า สะแบงหรือว่าป่าชาตินะครับไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นป่าที่ยังค่อนข้างจะมีต้นไม้ เยอะนะครับเนี่ย ซ้ายมือเรานะครับ อาจจะ ไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็น ป่าที่บังๆอยู่แต่ว่าด้วยสายตาเนี่ยมองไปก็เห็นเยอะนะครับ ถนนตรงนี้สูงนะครับ ไหลทางก็สูงเหมือนกันนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอยู่นะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ เราก็จะเข้าสู่บ้านง้อนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับบ้านง้อ นะครับงองูไม่โทสระออ่างนะครับ บ้านง้อนะครับ จากศรีสะเกษออกมาไม่ไกลนะครับแต่ไม่แน่ใจเมื่อกี้ว่ากี่กิโลนะ บรรยากาศนะครับตรงนี้ต้องชะลอความเร็วนะครับถ้าเข้าสู่ บ้านง้อเพราะว่าเป็นชุมชนนะครับ ต้องผ่อนคันเร่งนิดนึงนะครับหากขับมา แบบเคยชินนะครับเรา ส่วนผมเองเนี่ยไม่ชำนาญเส้นทางก็ต้องระวังนะครับอย่างเด็กข้ามถนนหรือว่าหมาสุนัขอย่างนี้นะครับต้องระวัง คนด้วยนะครับบางทีก็เผลอนะครับ ว่าหลายทาง เป็นชุมชนนะครับ นี่วัดบ้านง้อนะครับ ซุ้มใหญ่เลยนะครับ เป็น บรรยากาศของ การเดินทางมาเส้นนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆเราจะเห็น ทางสี่เลนข้างหน้าเรานะครับฝั่งขวามือเรานั่นแหละครับคือมจร.หรือว่าวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษนี่แหละครับ เราเลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยมี2ช่องนะครับให้เลี้ยวได้นะครับนี่ นะครับสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับนี่ครับอยู่ขวามือเรานี่ นะครับ นี่คือมจร.หรือว่า วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงข้ามแขวงการทางหลวงชนบทศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้หากใครได้มีโอกาสได้มาทำบุญหรือว่า ไม่เคยมาก็จะได้เห็นถึงเส้นทางเส้นนี้นะครับผม ถึง วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษตรงนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ